เอาละฮะตอนนี้เราจับกลุ่มจับก้อนได้อีกทีหนึ่ง ใกล้ถึงที่หมายแล้ว
ครับผม
ข้อเสียของการใช้โทรศัพท์นะครับก็ ระบบเสียงเนี่ยมันจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ผมพยายามหาอยู่ว่าอีรูลำโพงอยู่ตรงไหนผมจะเอามือป้องแล้วก็ให้เสียงมันเข้าได้ชัดมากขึ้นที่ไม่มีลมผ่านนะฮะ สุดให้สุด เอาละครับท่านผู้ชมนะตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะครับตรงนี้เนี่ยมันจะอยู่บริเวณตรงข้ามกับวัดธรรมมูลซึ่งสะพานข้างหลังเราเนี่ยเราไม่แน่ใจว่าชื่ออะไรมีอยู่ประมาณ5ชื่อที่ถามไปเมื่อกี้นะครับก็จะเป็นสะพานที่อยู่ตรงข้างๆวัดธรรมมูลแต่สามารถข้ามไปที่วัดปากคลองมะขามเท่าได้ที่อำเภอวัดสิงห์นั่นเองนะครับ
ครับผม ครับผม ใช่ ใช่ครับ ที่หลวงปู่ศุขครับ
ที่หลวงปู่ศุขประดิษฐานอยู่นะครับมีองค์ใหญ่ๆอยู่ใครชอบถ่ายรูปเนี่ยก็เหมาะเลยทีเดียวแต่ว่าวันนี้เรามาทริปเย็นครับก็เลยจะมาดูพระอาทิตย์ตกแต่น่าเสียดายคุณตั้ม
ใช่ครับ ทำไมครับ
พระอาทิตย์หายไปไหนแล้วไม่รู้
ผมเห็นแก๊งเมื่อกี้เอากลับใส่กระเป๋าไว้ด้วย
พระอาทิตย์ไม่ใช่ขนมเอาไปไม่ได้เอาเป็นว่าเดี๋ยวตอนนี้เนี่ยกับชาวแก๊งของพวกเรานะครับเราจะถ่ายรูปเล่นๆกันตรงนี้เพราะตัวนี้สวยงามมากเลยป่าผักตบ
ครับ ลงไปนี่หน้าเขียวแล้วเนี่ย
ป่าผักตบชวามาอยู่แถวนี้เต็มเลยไม่ได้ตบหน้าคุณนะฮะมาตัวนี้ก็จะเป็นอะไรที่สวยงามแต่เสียดายที่ท้องฟ้าเนี่ยค่อนข้างคลึ้มไปหน่อย
ครับ
แต่ยังไงก็ตามเราจะถ่ายรูปให้สวยงามให้ดูพร้อมไหม
ครับ พร้อมครับ
ไปเดี๋ยวแก๊งถ่ายรูปกันดีกว่าหามุม ไปเดี๋ยวเราขึ้นไปตรงข้างๆสะพานแล้วไปถ่ายรูปตรงนั้น เอาละครับ นี่คือสะพานที่ผมกล่าวไว้เมื่อสักครู่นี้นะฮะก็เป็นสะพานที่สวยงามเหมือนกัน แม่น้ำเจ้าพระยาอยู่ข้างหน้า แล้วมีทางเกาะกะเกาะข้างให้ด้วย เดี๋ยวเราจะขึ้นบนนี้ไปนะครับเพื่อไปถ่ายรูปกลางสะพานที่สวยงามครับ คุณตั้มเป็นไงขึ้นมาบนสะพานธรรมจักรแล้ว
อืม
รู้ชื่อแล้ว
ที่ดูแล้วครับ <laughs> ชื่อสะพานธรรมจักร ที่ปั่นมาเหนื่อยๆเนี่ยผมขึ้นมาอยู่วันนี้เนี่ย
เป็นไง
หายเลยครับ
หายเหนื่อย
ใช่
เอ้าไม่เล่นอะไรเลย
<laughs> ก็จะ
ปูมาเหมือนเล่น
หายจริง
คุยกับ เยาวชนคนหนึ่งดีกว่า
ๆนะครับ
พี่เล็กเป็นไงไม่ต้องถือ
หลังท้ายหลังท้าย
หันหน้ามา โทรศัพท์ปิดกับ
เหนื่อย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 
พี่เล็กอายุเท่าไหร่ครับปีนี้
เฮ้ยอย่าถามเรื่องอายุสิวะ <laughs> โทรศัพท์มาวะ
ปิดสิ
สัมภาษณ์เขาในโทรศัพท์ด้วยครับ
อายุเท่าไหร่ปีนี้อายุเท่าไหร่พี่
12อ่ะ12บวกลบเอง
เกิด12เกือบ50อ่ะ
ปิ่มๆครับ
ใช่ไหมเกือบ50
แต่กู10 ปี
คนกันเอง
เรากันเองเราไม่ได้
แต่สมองเหมือนไอ้นะ
อะไรนะ
สมองเหมือนไม่ค่อยเท่าไหร่
สุดสัปดาห์
อะไรไม่
5 โมงเย็น
รู้เขา
อะไร
ขับตามมางงๆอยู่
อะไรคือสุดสัปดาห์5 โมงเย็นไม่เข้าใจ
ใส่หมวกก็รู้ยังเป็นเด็กผู้ชายอยู่เลย
แต่งตัวก็บีบอยอ่ะคุณป๊อปมาคุยหน่อยครับคุณป๊อปถ้าใครอยู่ชัยนาท
ครับ
FC ไอ้ชัยนาทฮอนบิลรู้จักคุณป๊อปอยู่แล้วเป็นพิธีกรภาคสนาม
ใช่ครับ
แล้วก็เป็น
คนดังที่สุดในชัยนาทด้วยผมว่า
สาวๆประมาณครึ่งร้อย
แหละ
ผมว่าคลิปนี้น่าจะมีสักประมาณ1,000 ไลค์อ่ะ
อือหือ
เอาขอแค่สักประมาณ 5
เขามีหัวหน้าแก๊งลูกท้อโชว์ของอะผมว่ามีโอกาสดู
โอ้อันนั้นน่าจะไม่ได้ไลค์น่าจะได้ไล่อะครับ
ก็ นี่คือพี่คนหนึ่งพี่ชายผมเองก็มาปั่นด้วยมาลองปั่นด้วยนี่ก็ไม่เคยปั่นไกลๆเหมือนกันนะครับมานาเบ
ครับ
ครับ
อันนี้คือนาเบ
ครับ
จริงๆชื่อพี่หนุ่ม
ครับ
นาเบปีนี้เท่าไหร่
อาจจะจำหน้ากันได้ตอน EP 1
ลดก็ได้เหมือนกันเหมือนนู่นเลยลดกันได้ไม่แพง
นาเบอายุเท่าไหร่ปีนี้
40 กว่า
40 กว่า
ไม่ได้บอกผ่านลดกันได้
ก็เยอะแต่นาเบปั่นจักรยานประจำครับ
ก็มีนัดกับพวกเนี่ยพวกชาวแก๊งกับศิลปั่นนะครับ
น้าเบเขาตาไม่ดีถ้าสมมติว่ากลับบ้านดึกๆไม่ได้
ทำไม
ต้องเช้า มองไม่เห็นทาง
ทำไมตาไม่ดีขนาดนั้นมาพี่โดง นี่ก็เป็นอีกหนึ่งสมาชิกที่มาช่วย ทีมชัยนาทฮอนบิลนี่ก็เป็นอีกหนึ่งสมาชิกพี่โดงปกติปั่นจักรยานไหม
ใช่ ปั่นปั่นไป
ปั่นแถวไหน
ก็ รอบเมือง
รอบเมือง
แต่ไม่ได้มาอย่างนี้นะไม่ได้มาทริปนี้ทริปนี้ทริปแรก
นี่นะฮะจริงๆแล้วเนี่ยถ้าสมมุติว่านักปั่นที่อยู่ที่ชัยนาทอยู่แล้วนะครับท่านผู้ชมคือทริปที่มาที่เรานำเส้นทางมาเนี่ยที่มาวัดธรรมมูลเนี่ยเป็นปกติเลยเขามากันอยู่แล้วมาช่วงเย็นๆเพราะว่าตอนฤดูหนาวเนี่ยตรงนี้สวยมากฟ้ามันเป็นอุณหภูมิที่น่าถ่ายรูปที่สุดแล้วก็แต่ว่าตอนนี้มันเข้าสู่หน้าร้อนแล้วฮะคุณตั้ม
ครับ ครับ หมอกน่าจะแตะผิวน้ำอ่ะผมว่า
ใช่ใช่มันจะเป็นอุณหภูมิที่ขึ้นมาช่วงเช้าก็ปั่นได้
แต่ถ้ามาหน้าฝนดีนะ
ทำไม
ทำไมครับ
น้ำท่วมเต็มหมดเลย
อ๋อตอนนี้ท่วมทุกปีอยู่แล้วใช่ไหมตรงนี้
ดูรอยที่บ้านหลังนั้นนะครับ
มันท่วมตรงนี้เราทำยังไงก็ตามเนี่ยมันก็ต้องท่วมแต่เราก็ต้องยอมแล้วทุกคนที่อยู่ที่เนี่ยก็จะรับมือให้มันท่วมแหละนะครับ
ครับ
เอางี้ดีกว่า มันก็ใกล้มืดแล้ว
ครับ
เราไปถ่ายรูปมุมนั้นเนี่ยมันจะมีอีกมุมหนึ่งที่สวยงามเลย เป็นมุมที่มีต้นข้าว ปกติต้นข้าวจะสีทอง แต่ตอนนี้เขาเพิ่งปลูกมันยังเขียวๆอยู่ เดี๋ยวเราไปมุมนู้นครับท่านผู้ชม ไปถ่ายรูปอีกมุมหนึ่งแล้วเราก็คงจะต้องเลี้ยวกลับแล้ว เพราะว่ามันจะมืดมากเกินไป
ครับผม
เพราะเรามีนัดกับแดงเดือด
นะครับ วันนี้กี่โมงครับพี่เล็ก
สองทุ่มครึ่งที่ร้านนี่
ราคาเป็นไงฮะ
โอ้ย
เฮ้ย
ไม่พูดเรื่องนั้นท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมทิ้งท้ายอย่างนี้เลยแล้วกันนะฮะเดี๋ยวผมกับชาวแก๊งนะครับจะไปถ่ายรูปกันตรงนั้นกับรายการปั่น Upload เรา EP 4 เราจบแค่นี้เลยนะครับทิ้งท้ายภาพสวยงามไว้นะครับแล้วเดี๋ยวคราวหน้าจะไปที่ไหนต้องติดตามเพราะเราก็ยังไม่ได้คิดทริปกันเลย
ครับ
เฮ้ยจะไปถ่าย
เดี๋ยว วันนี้วันอาทิตย์วันนี้วันอาทิตย์พรุ่งนี้วันจันทร์แล้วต่างคนแยกย้ายกันทำงานแล้วผมก็ต้องกลับกรุงเทพคุณ
จบที่
ครับ
ตามก็อยู่แถวนี้หา
ถ่ายทำร้านรถนิยมด้วย
ครับ
ทำนู่นทำนี่นะฮะเดี๋ยวคราวหน้าเนี่ยจะเมื่อไหร่ไม่รู้แต่ว่ามีแน่ๆแต่ปิด
ติดตาม
EP 4แค่นี้ก่อนเราทุกคนลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม ครับ
เราตอนนี้ 6:10 น.แล้วเดี๋ยวเราปั่นกลับดีกว่าแบบรวดเร็วคงไม่มีภาพไปเห็นฮะเพราะว่าตากล้องเราก็ต้องรีบปั่นด้วย ไปดูแมนยูลิเวอร์พูลเนี่ยครับวันนี้จะเท่าไหร่ แต่วันที่ท่านผู้ชมเห็นเนี่ยน่าจะรู้ผลแล้วเพราะว่าเราคงตัดต่ออีกประมาณเป็นอาทิตย์นะไม่มีใครว่างกัน ว้ายไม่ทันไป กลับบ้านลุย
จะรีบโพสต์ไปไหนอะ EP ที่แล้วยังไลฟ์ไม่ถึง5เลย
<laughs> วิว3
แล้ว
เออ
แล้ว5คนที่ไลฟ์อะ นี่
อีล่าสุดประมาณ60วิว กูกดไป10แล้วอะ กูเช็คคลิป
อะ แสดงว่าของกู50ไปเลย